ใครรู้สึกตัวว่าเอวเริ่มหนา หน้าท้องเริ่มกอง รู้สึกหงุดหงิดกันแล้วใช่ไหมคะ ครั้นจะตั้งหน้าตั้งตาอดอาหารหรือออกกำลังกายอย่างหักโหม โอ้ยแค่คิดก็เครียดกันแล้วล่ะค่ะ เอานะ ลองมาฟังพันทิปส์บานเย็นกันก่อนนะคะ เรามีเคล็ดลับง่ายๆมาให้ท่านผู้ชมได้ทดลองทำดูค่ะ แค่คุณมีไอ้เจ้านี่ มันคือยางรัดผมนั่นเองล่ะค่ะ ซึ่งมีหลายแบบด้วยกันนะคะ และแบบที่ใช้ควรจะมีความหนาพอประมาณ และมีส่วนผสมของไหมพรม เพื่อไม่ให้รัดนิ้วเท้าแน่นจนเกินไป แต่แบบที่ไม่ควรใช้เลยก็คือ ยางขนาดเล็กและมีความยืดน้อย เพราะถ้ารัดแน่นเกินไป อาจเกิดอาการเจ็บและเลือดไหลเวียนได้ยาก และถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยค่ะ นำหนังยางมาคล้องลงไปที่หัวแม่เท้าทั้งสองข้างให้ติดกันเลยนะคะ และเมื่อคล้องลงไปแล้ว ต้องวางเท้าให้ส้นเท้าทั้งสองชิดติดกัน และนอนราบไปกับพื้นแบบนี้เลยค่ะ นอนตามสบายนะคะไม่ต้องเกรง หรือถ้าอยากจะอ่านหนังสือ หรือว่าฟังเพลงก็สามารถทำได้ แค่ใช้เวลาเพียงวันละ ห้า นาทีทำทุกวันประมาณ สอง สัปดาห์ ก็สามารถเห็นความเปลี่ยนแปลงว่ารอบเอวหรือว่าหน้าท้องของเราลดลงได้จริงๆค่ะ สงสัยใช่ไหมคะ ว่าทำไมแค่ยางรัดผมถึงลดความอ้วนที่เอวและที่หน้าท้องได้ ก็เพราะว่าการที่กระดูกบั้นเอวมีอาการเบี้ยว โยเย อยู่ไม่ตรงที่แน่นอนนั้น เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้กล้ามเนื้อบั้นเอวและหน้าท้องของเราหยุดการทำงานที่ดีไปค่ะ ดังนั้นเมื่อเราใช้หนังยางรัดลงไปที่นิ้วหัวแม่เท้า ซึ่งเป็นจุดสำคัญของร่างกายที่ช่วยบังคับการทำงานของกล้ามเนื้อส่วนนั้นให้ทำงานดีขึ้น เพื่อช่วยให้กระดูกบั้นเอวของเรากลับคืนสู่ที่ตั้งตามปกติ จึงทำให้กล้ามเนื้อหน้าท้องและรอบบั้นเอวค่อยๆแบนราบลงไปเองเลยค่ะ แต่ข้อควรระวังในการปฏิบัติมีนะคะ มีอยู่ว่า ระหว่างปฏิบัติอยู่นั้น หากรู้สึกปวดที่ท้องน้อยอย่างรุนแรง ต้องหยุดทันทีเลยล่ะค่ะ แล้วก็ห้ามทำเกินเวลาที่กำหนด คือต้องทำครั้งละ ห้า นาทีเท่านั้น ห้า นาทีเท่านั้น หากทำหักโหมจนเกินไป อาจไม่ได้ผลและเป็นอันตรายต่อร่างกายได้ เพราะฉะนั้นทำวันละ ห้า นาทีเท่านั้นพอค่ะ เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ง่ายแสนง่าย ไม่ต้องฝืนใจไปออกกำลังกายหากคุณไม่ชอบ และไม่ต้องอดอาหารให้เสียสุขภาพจิต และไม่ต้องลงทุนกับเงินก้อนโตให้กับสถาบันลดความอ้วนค่ะ